สวัสดีครับป๋องนะครับ วันนี้มาดูที่บ่อสถานีที่ห้าที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำการ ลอกบ่อทำความสะอาดไป ตอนนี้น้ำเน่ากลับมาอีกแล้วนะครับ น้ำจากท่อที่ไหลมาจากหมู่บ้านแล้วก็รวมน้ำฝนที่ตกกันอย่างหนักทำให้น้ำไหลเข้ามานะฮะกลิ่นเหม็นมากเลยทีเดียว ตามหลักแล้วบ่อตรงนี้เราจะต้องดูดน้ำให้แห้งเลยนะครับ ให้แห้งแล้วก็เป็นบ่อล้นไปนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปย้ำกับพี่สมพงษ์รปภแล้วก็พี่ไพรัตน์รปภอีกทีหนึ่งว่าปั๊มต้องเดินตลอดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวปั๊มที่เรามีอยู่ตอนนี้มันเป็นปั๊มเล็กนะครับ ที่เดินอยู่ถ้าเดินตลอดเนี่ยอาจจะพังได้ตัวปั๊มใหญ่เนี่ยตอนนี้กำลังจะส่งซ่อมนะครับ ออกแบบระบบไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วก็จะมีเรื่องของการถอดปั๊ม ตอนนี้ก็ประสานงานกับทางพี่นครและพี่หนึ่งนะครับ ในการที่จะถอดปั๊มตรงนี้ไปซ่อมกันอยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเร่งรีบทำนะครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วแล้วก็ดูปริมาณน้ำครับแป๊บเดียวมาเต็มบ่อเลยนะครับ บ่อนี้จบแล้วเราคงไปดูตรงจุดอื่นต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมองว่าจุดไหนที่คิดว่าระบบน้ำมีปัญหา เอ่อมาแจ้งเรานะครับ แล้วก็เรื่องลอกท่อหน้าบ้านอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่เราต้องรีบทำนะครับ เดี๋ยวไงจะมีการส่งข่าวผ่านทางเอ่อกฤษฎาบอกกล่าวอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ